สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาที่จังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคลิปแจ่มๆแล้วก็ภาพประกอบนะครับจากทีมงาน หนังกลางแปลงหน่วยนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับหน่วยหนังกลางแปลงน.ธนวัฒน์ภาพยนตร์นะครับ ตั้งอยู่บ้านเขาราบนะครับตำบลเตาปูนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อหน่วยน.ธนวัฒน์ภาพยนตร์ ทางช่องก็จะทิ้งเบอร์โทรหน่วยนะครับไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับธนวัฒน์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหนังกลางแปลงนะครับที่ใช้ในระบบดิจิตอลนะครับที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับทั้งระบบแสงสีเสียงตะการตานะครับสำหรับแฟนๆนะครับ FC นะครับในหน้างานปีนี้นะครับหลังจากที่ โควิด -19 หายไปนะครับก็คงจะได้จัดงานมโหรสพรื่นเริงกันได้แล้วนะครับสำหรับแฟนๆที่อยู่ในเขตราชบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็อย่าลืมเรียกใช้นะครับน.ธนวัฒน์ภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ ซึ่งมีหนังใหม่ๆนะครับไปคอยต้อนรับกันมากมายนะครับสำหรับทีมงานน.ธนวัฒน์ภาพยนตร์จังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงจะ ขอจบ การแนะนำนะครับหรือรวบรวมหน่วยหนังกลางแปลงนะครับไว้ที่ช่อง รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงไทยของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ทางผมเองก็จะหาข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยเก่าหน่วยใหม่หน่วยในอดีตนะครับสำหรับเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับก็จะ นำมาไว้ที่ช่องของเราให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ